สาธุเจ้าค่ะแม่ชีไพมณีนะเจ้าค่ะวันนี้ได้โอกาสอันดีที่ท่านพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศรีโลได้พาเรา คณะแม่ชีมาดู ความคืบหน้าในการสร้างองค์ปฐมบรมวงคตปางลำพึงนะเจ้าค่ะท่านบอกว่าปางลำพึงให้เราลำพึงถึงคุณงามความดีของแต่ละ คนที่มีกับเรากับจิตของเราเราจะลำพึงถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ หรือว่าลูกเต้าเหล่าหลานเพื่อนร่วมงาน ทุกดวงจิตดวงใจจะมีคนที่เราระลึกถึงความว่าลำพึงของพุทธะลำพึงของปางพุทธเจ้าก็คือลำพึงถึงความคุณงามความดีคุณงามความดีของท่านทั้งหลายที่มีกับเราก็คือท่านพระอาจารย์ยกว่าทุกคนจะรู้จักความกตัญญูความกตัญญูคือคุณงามความดีให้เราลำพึงถึงคุณงามความดีของทุกผู้ทุกคนนะเจ้าคะมันจะเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้เราระลึกถึงพุทโธก็คือระลึกถึงพุทธเจ้านั่นก็คือลำพึงอย่างหนึ่งลำพึงถึงคุณงามความดีของพุทธะลำพึง ถึงคุณงามความดีถึงพ่อแม่บิดามารดาถึงคนใกล้เคียงนั่นก็คือเป็นความหมายของ พุทธสมเด็จองค์ปฐมบรมวงคตปางลำพึงที่ท่านพระอาจารย์ให้ แนวความคิดแนวความเห็น แนว concept ขององค์ปางลำพึงนี้นะเจ้าคะซึ่งแม่ชีมีความได้ยินแล้วก็อิ่มใจอิ่มใจที่เรามีความโชคดีเรามีบุญมีคนงามความดีที่เราจะได้ร่วมกันสรรสร้างอีกครั้งหนึ่งที่องค์นอนที่อยู่ที่พุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรมนั่นก็คือองค์สมเด็จพระพุทธสมเด็จองค์ปฐมมหามงคลธรรมซึ่งได้ร่วมกันสรรสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองสมโภชในวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะเจ้าคะก็คืออย่างท่านพระอาจารย์บอกท่านพระอาจารย์สร้างพุทธเจ้าก็เพราะว่าท่านรำพึงถึงคุณงามความดีของพุทธเจ้าที่ได้ประทานคำสั่งสอนให้เราได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อการไม่เกิดอีกเพื่อความไม่เจอกับทุกข์อีกเพื่อความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงฉะนั้นวันนี้แม่ชีขอส่งข่าวสารนี้ให้ถึงท่านทั้งหลายทุกจิตทุกใจที่ได้เห็นคุณค่าได้เห็นถึงคุณงามความดีที่เราจะได้ เชื่อมต่อพุทธเจ้านะเจ้าคะได้ร่วมกันสรรสร้างองค์พระพุทธ องค์ปฐมบรมวงคตปางลำพึงอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นขอคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าแม่ชีไพมณีได้บวชในพระพุทธศาสนาได้สรรสร้างพุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรมขอบุญกุศลนี้จงถึงแก่ท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอจงสำเร็จสำเร็จดังใจปรารถนาขอคุณงามความดีนี้หนุนนำให้ท่านทั้งหลายสมมรรคสมหมายในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาจนถึงพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญเจ้าค่ะ สา ธุ